จังหวะที่จะต้องลงมา ต้องลงมาสร้างบารมีเนี่ย จะไม่ค่อยได้ อยู่ไปถึงสุด ของอายุของสวรรค์ชั้นนั้นแหละ
ครับ
จะตั้งลงมาอย่างพุทธันดรที่ผ่านมาหรือ หลายๆพุทธันดรก็จะเป็นอย่างนั้นเพื่อมาทำภารกิจนะ
ครับ
ไม่ใช่มา กินข้าวต้มอะไรกัน
<laughs>
มาสร้างบารมีกัน ก็ สองรอบมักจะสองรอบ
ครับ
มีบางยุคก็ รอบเดียว รอบเดียวเมื่อ เมื่อมาเจอกันหมด
ครับ
ครบทั้งทีมเลย
อืม
แต่ถ้าหากไม่ครบก็ต้อง สองรอบ เพื่อมุ่งจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ครับ
เพราะ เป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่จะพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารเขา หนหนทางอื่นยาก
ครับ
มันยังอยู่ในกรอบวิชาของเขา ที่ชัดเจนก็อยู่ในเมืองมนุษย์ ในวัฏฏะเนี่ยในภพทั้งสาม ที่เกินไปกว่านั้นเนี่ย มันยากที่จะพูด
ครับ
นะจ๊ะ มันยากจะพูดคือพ้นตรงนี้ แต่ก็ไปเจอตรงนู้นอะไรอย่างนี้มัน มันหลายหลายชั้นทีเดียว
ครับ
เรื่องมันลึกซึ้ง เพราะฉะนั้น เราต้องสร้างบารมีกันให้มันเต็มที่ ถ้าเกิดลงมาก่อนที่หมู่คณะเขาจะลง อันตรายนะจ๊ะ
ครับ
แปลว่าพลัดกันแล้ว
อืม
แม้ไปอยู่ตรงนั้น ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เอาเขายังไม่ลงมากันเลย
ครับ
เกิดไปอยู่ในยุคที่ว่างพระพุทธศาสนา
โอ้
มียุคเทวนิยม บังเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งเขาจะคู่กันอยู่ที่ตลอดเวลา แล้วพุทธศาสนาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายหายไปก็เป็นอย่างเนี้ย กันในทุกๆกัป ยกเว้นสุญญกัป ก็จะเป็นอย่างนี้กันอยู่ เรื่อยๆแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้น อย่าลงมาก่อนเวลาอันควรนะ
อืม
ไอ้ที่ลงมาก่อนเวลาอันควรเพราะ บุญไม่มีบุญมันหมด
ครับ โอ้
มันอยู่ได้แค่นั้นก็ตามกำลังบุญ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมีกายมนุษย์อยู่เป็นกายเดียวเท่านั้นที่จะสร้างบารมีสร้างให้มันเต็มที่